ดูนะครับ ตึกฝั่งตรงข้ามนะ ตึกฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ อ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าตึกท้องมังกร อย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ อย่าไปเชื่อซินแส ที่ฮ่องกงอ่ะ ฮ่องกงนะครับ ก่อนจะเกิดวิกฤตเนี่ย ฮ่องกงที่เขาเผาบ้านเผาเมือง แล้วก็ไอ้โควิดเนี่ย มีซินแสเนี่ยอยู่สองคนที่พาคนฮ่องกงเนี่ยสร้างตึกแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าจะได้ไม่ขวางทางมังกรลงทะเลนะครับ ฮ่องกงมันเป็นตึก และทีเนี้ยเขาเขาเชื่อว่าให้มังกรเนี่ยลอดผ่าน จริงๆแล้วมันไม่ควรสร้างตึกแบบนั้น พอสร้างตึกเสร็จปั๊บ ฮ่องกงเผาบ้านเผาเมืองบางที แล้วก็มาเจ๊งกับโควิดอีก ฮ่องกงเละเลยนะครับตอนนี้ เพราะตึกแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าท้องมังกร ให้มังกรรอดได้ มังกรไม่รอดหรอกครับ บอกไว้หรอเขาเป็นเจ้าแห่ง เจ้าแห่งสัตว์สัตว์ทางน้ำอ่ะ เจ้าแห่งเทพแห่งสัตว์อ่ะเขาไม่มารอดอะไรอย่างนี้หรอกครับ อันนี้เพอร์เจอร์อาจารย์บอกไว้เลยนะ ใครที่หน้าบ้านหรือหันไปอย่างนี้นะ อาจารย์จะบอกเลยเจ๊งกับเจ๊งเลยนะครับ เจ๊งกับเจ๊งเลยนะครับ คือถ้าเลือกได้ย้ายด่วน โอเคนะครับ